เซ็นกัน ที่ครับที่ได้มากันได้ทุกคน
เอาให้เรา
ผมมาที่กันครบเลย
กันมาที่กันครับถอน
ดื่มเหล้าไม่ได้
ดื่มเหล้าไม่ได้
เข้าพรรษาในประเทศไทย
โอ้เขาพรรษาโอ้
แล้วก็อยู่ในประเทศ
กินในเบื้องก่อน ขันจะกินสิกินน้ำ
ก็ได้ใช้แว่นเราบ่หาไหนครับ
เรากินเขาก้อนแบบนี้
โอ้ให้กินกันเลยตัว
เป่าเค้กเค้กมาเป่า เข้าใจเด้อ เดี๋ยวจะกินลูก ที่ได้เห็นกันเอ้ายังไม่ได้อยู่บ่
เขาคนมาตรฐานเขาต้องรักษามาตรฐานเขาไป
ไม่ได้อยู่บ่
ไม่ใส่นะปูน
มาตรฐาน
เขาไปต่อยมาก
ขากลับไปส่งเลยเด้อ
ให้เอากาแฟเพิ่นไปกาแฟเพิ่นเถอะ
หัวหน้าดีค่ะ ดังเลยนะผู้ซอย
โอ้ผู้ผา
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะถ่ายรูปปิ่นปัญญาอ่อน
แน่ลงเงินน้ำจิล่ะใช่ป่ะผู้ผาเขาลงเงินน้ำจิล่ะ
อร่อยอร่อย
เดี๋ยว
ตอนตอนเขาลงเวลาลงขางทางตรงนี้ลงน้ำตลอดเด้อ
รูปแล้วว่ามันแท้หรือปลอม
แหมของของเอกคอน
แต่ผู้สาวผู้สาวทั้งเราทั้งยาปลาปิ้งแหละผู้สาวกับผู้สาว
แท้แท้
แท้บ้า
ต้องห้ามคนขับรถนอกอย่างเดียวมันหมด เดี๋ยวไปหามันมันสต็อปการท่องเที่ยวเลย
หามคนขับรถเขาเมื่อกี้แล้วก็หามคนโดยสารนี่เพราะว่ากันคนโดยสารกินแล้วมันไปอวดวัวคนรถ
อย่างนี้คนขับรถอยากน้
เดี๋ยวก็ว่าจอด
เขาเอิ้นนะฟรียัง
ดิวตี้ฟรีมั้
ดูที่ฟรี
ไม่ได้พัก
นี่บ่นี่บ่
บอกแล้วตัวนี้ร้านส่วนโต คนเดียวเราไปให้เฮาอยู่อันนั้นน่ะนะ อังกอร์ เบียงกอ
ที่นั่นนี่
กินสองคนดีกว่าเศร้าเศร้ากันเด้อเศร้าเศร้าก่อน
มีของมันมันมีน้ำของมันเหล้านี่มันบ่มี
มีมีแต่มีแต่เบียร์
เราไม่ได้ของให้มัน
เผย
เออไอ้มัน
เปื่อย
มันตู้นี่ครับเพิ่มเราแน่บ่แน่ได้บอกเลย
ฮัลโหล ถามแล้วครับถามแล้วเล็กแรกเนี่ย
รู้ว่านี่
ยังไงมันคือหลับไหน
มันไม่รับได้แล้วมัน
ปีชาติ
มันอยู่ต่างประเทศแล้วมันหน้าที่ระจักบาทเมียน
กินเงินกินเงินเขาว่าเขากินเงินแห้งเขา
เอาไป ขาประเทศมัน
แต่แบงค์เขมรใหญ่สุดนะครับหนึ่งแสน นะครับใหญ่สุดนะครับหนึ่งแสนเรียวประมาณหนึ่งพันบาทนะครับแต่ไม่ต้องแลกหรอกครับอันนี้มันเงินเยอะเยอะใหญ่นะครับ
ผู้นาย ผู้นายหรือของที่เห็นที่ผมมา ประมาณสามแสนบาท มันอยู่ขั้นไหน เดี๋ยวเขาถามหาเจ้าอยู่
ประเทศ ว่าอำเภอเมืองโม
ตัววีซ่าได้กระตก
เว้ยยังไงกระโต
เขางามเขางาม
มันหูหอดปาก
อีหลีแต่ละนั้น
เล่นน้ำเขาละมั้ง มาดูนี่เนาะ
เพื่อนเขาบ่มีคนอยู่
พาพาพาตากให้เพิ่นให้ยังเนี่ยมาดูหน่อยนะ
เศร้าบ่
เป็น
ประท่าน
บ่อัน ผู้ซอย
พวกเก็บผมเงียนแน่นอนนี่เนาะ บ้านเฮานี่เก็บเรียบแล้วนี่ไอ้พวกขายของเก่านี่
แสดงว่าเศรษฐกิจเขาดี
เราว่าขายขยะบ่บ่มีร้านที่ของเก่าหรอกที่ เออมาเสือผามาต่างร้านแล้ว โอ้ยนี่นี่ตอนนี้มัน
พ่ออ่อนเอ้ย กินคนละเป็ด กินคนละเป็ด
หมายสำคัญครับให้เบิ่งหนึ่งเบิ่งยางเบิ่งปูนเขาเนี่ย
เอาเนี่ย เอาเนี่ยเอาเนี่ย เอาเนี่ยเอาเนี่ย
พัฒนาชุมชน เบียร์นอก ขนาดได้แล้วเนาะเบียร์จะปองจังยังเย็นๆเนาะ
มันเหล่าเหนียวสิบ่เหนียว
ฮะ กินข้าวไปกินข้าวพวก สีลงมากินข้าวไปกินข้าวพวกเด่นไพ่
ยาวรอไปอยู่ผัดไทย
ยำมะละกอ
อาหารประชาธิปไตย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้ปิดหน้าไว้นะยันก็หูว่าคนเสียเหลือง เดี๋ยว
ยิ้มนะจะยิ้มนะดิล่ะ
ออกไม่ดีจะบ่เล่นไพ่น้ำเลยพวกดีพวกแดง
เดี๋ยวสิจัดเล่นไพ่สีแดง
สีแดงมาเยอะมากวันนี้ไม่ไหว
เลยต้องถอย แม้แต่ผ้า
สีเหลือง
ก็ยังเป็นสีแดง
สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
ของเล็กซัสกับต้นพิลา
เขาเห็นแบบบ่สนใจไฟ
ของมังกรฟอร์จูเนอร์เล็กซัสของอีเค
ได้เลยบ่ได้บ่
เข่งอีกแล้ว
นี่
เอา
เอาละ
อร่อยนึงอร่อยนึงขาต้นขาต้น
เขาขาดไหนก็บ่อยบอก
แต่ว่ามันไม่ได้ไปโลกนี่เรียบร้อย
วนวนผ่านแล้วบ่วน
เดี๋ยวเดี๋ยว
วนเมืองเมืองวนเมือง
บึ้งตัวไม่ได้
ใช้ไอ้ใช้น้ำเกี้ยงเนี่ยน้ำเกี้ยงม้วนให้บ้างกินขนาดนี้
โอ้พ่ออย่างก็ได้
บึ้งเอง ถ่ายถ่ายกลับถ่าย
สุภาพสตรีห้ามจับไม่ได้เลย
อย่าถอดเด้อมือแรง
คนหอสอบมาเนี่ยจะ หอบ้าง
มาแล้วมาแล้วมาส่งมาแล้ว
นี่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  แน่น้อยนึงมันก็ได้
แถวบัตรจ่ายมันที่
หรือจะไว้กินแรงพ่อ
มันมันมันก็แลกกันเด้อเดี๋ยวนี้
กินได้มันอะไรนี่มือแรก
ลอง เลยครับ
เจ็ดพันเจ็ดร้อยเคลวิน
ให้เด็กขาน้ำก่อนเด้อ คือมันคนอะไรมาก็ช่าง
แล้วพอก็บอกเลยแล้วพอก็บอก หัวหน้าเซอร์วิสที่อยู่มุมนู้นอยู่ข้างนอก
ครับทุกท่าน ได้ตั้งแถวเป็นสองแถวเพื่อที่จะ ร่วม
ขอท่านได้นำพี่น้องทุกท่านเข้าสู่ทาง แสดงรู้อย่างสง่าสง่างามและภาคภูมินะครับ ขอให้มีความสุขนะครับ
ถ่ายรูปเว้ย
โอ้ถ่ายรูปนะกินเ
ไข่ไข่หน่วยเดียว
ไข่อีกลูกหนึ่งหาที่ตัวเองค่ะ
ปลามุ่นปลามุ่น
อยู่ได้ก็ย้อนไข่นี่ล่ะอย่าสิประมาณว่าน่ะคนน่ะ
ห่อเข่าหายมา
หนูก็ส่งได้เนี่ย
ขนาดผัวขนาดผัวบ่อยมาแล้วยังห่อเข่าห่อน้ำมา
โอ้ชวนเราอยู่ชวนเราอยู่
หนูหนาเอาหัวปลากระทงบอกคะหนูหนาหัวปลากระทงบอกคะหนูเอาให้
เดี๋ยวเดี๋ยว ตกใจตกใจจำได้ไหมพ่อจะบอกว่าจำได้ว่า จะเริ่มนี้บอกไว้มาขึ้นแต่ละคน
ครับ
โอ้เราก็มาส่งสามีเราไก่แท้
เนาะ
เอาซ้อมซ้อมอีกเทปหนึ่งก่อนซ้อมเทปหนึ่งซ้อมซ้อมซ้อม นายนายมียาไหม นายเตรียมยาไหม
เตรียมเด้อ สุดยอดแท้ครับ
อ๋ออย่าอย่าว่าจอดเอาเงื่อนเงื่อนเงื่อนละเอาเงื่อนกับป๋องมาเลย
เบอร์ค่ะกองเขาก็เลยสังเกตว่ามีทั้งสามกระป๋อง
หนึ่งคนหนึ่ง
ไปเข้าห้องน้ำเมื่อไหร่ห้องน้ำ
หลายตอนแรกอุตส่าห์ตำตั้งสามกระป๋องสาม
เหลือบ่ข้าวเหนียวให้ยิบน้ำแน่
ไป
เขาก็ข้าวเหนียวนะ ที่แท้ก็ข้าวเหนียว
ก็เสียวหลานมาน้ำ
เหนียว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 
ข้าวเหนียว
ข้าวเหนียว
ไป ไป
มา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 
ในบ้านเนี่ย
เฮ้ยกินกล้วยกันเด้อ
ส่งคือกัน
ตรงนี้เหรอ
โอ้ของขังบ่ ของขังหลายโอ้
วายพระ
บ้าน เราคือเตรียมพร้อมแม่ง
องค์ไหนเฮ็ดให้ใจ
ผมจะหาเนี่ยน้ำเล่าหมด
องค์ไหนใจลงหลายนะ
ผมมีจักองกันใจเลยผมมีจักองอยู่ไหนวันที่โคกอยู่ไหนอย่างไรเจ้า
คนโชว์เสือไปเห็นหมดได้หมดเลย
ว่าจะเอาไปนั่งอยู่ไหน
ไปเอาชุดว่ายน้ำไปไหมล่ะ แล้วจะลำบากอยู่เลย
ทำไมไม่เปียเอ้ยทำไมไม่ไป
สบายไปบ่ต้องใส่
โอ้มาตั้งเราไม่ไปอ่ะ
อยู่ห่างอยู่ห่างไม่ติดนี่
เออคุณปัญญาบอกว่าให้ไปให้ให้ตรงนี้ระหว่างญี่ปุ่นกับเขมร
โอ้ยแม่เป็ดไม่เตรียมชุดว่ายน้ำให้ลูกเลยจะไปลงทะเลนะ
โอ้ยเหมือนเดิมใจใจ
ไปงวดก่อนก็ไม่มีชุดลงทะเลไปงวดนี้ก็ไม่ได้มีชุดลงทะเลอีก
ขนาดไปฟูจิมันบอกพี่ฟูจิมันต้องระเบิดต้องไปตอนระเบิด
หรือจะไปไต้หวัน ไต้หวันมันได้อีกประเทศหนึ่งแต่ญี่ปุ่นมันสามสิบอำเภอคนอื่นเขาไม่ได้ไปไง
แต่เห็นปีชาว่า ทีมผู้ช่วยไป ญี่ปุ่น หมดแล้ว วันนั้นใครเลือก
รู้จักกันยัง
อาจารย์ถามหัวหน้าบูน ว่าอ่อนเลยหัวหน้าบู
ใช่แต่แต่ญี่ปุ่นเราไปที่เกาะนั่นเองเราไปเกาะล่าง ก็ เกาหลีเราก็ไปแล้วอ่ะ
พี่ที่มีข้าวกล่องอยู่นะแต่เป็นข้าวเหนียว
เกาหลีเกาหลีก็ได้
นักข่าวไทยรัฐ เหมือนผ้ากันใส่เสื้ออย่างนี้เพราะว่ามาที่กทมครับ พากันใส่เสื้อจังที่ผมไปเขาจะว่าเป็นสมอในวิชาชีพย่านแม่นอยู่เด้อเนี่ยเขาเห็นตัวนี้แล้วเด้อ
เขาเลยบอก
เขาก็เลยว่าเป็นอสมได้ เขาเลยให้
หาเสียงหลาย
แต่แต่ว่าหากว่าเป็นวิชาชีพอสม
ขนมปังเจ้าบ่
จำใส่หนากล้องแล้วพุทธ จำหนากล้องแล้วเนี่ย
ตัวใหญ่ๆ ตัวใหญ่
ๆ จำมั้งไอ้บอกว่าข้าวอยู่ ตอนแรกผมหน้าไปดู ไอ้พวกลุงไอ้พวกอาไอ้พวกป้า พอลุงออกหมดแล้วมันเข้ามา
เมื่อคู่ขันเขาพูดถึงคนอยู่ใกล้ใจเย็น
ที่ไหน โทรมา ไอ้อ่อนโทรมาตั้งแต่ ที่ห้า อาจารย์หมอแล้วครับ
นี่ยัง ใช่
โทรบอกหมอตอนตีห้าว่าเดิมเนี่ยบอกว่ามาขึ้นรถ
น้องๆค่ะ
ไม่มีใครอยู่ด้วยแล้ว
คนไปอยู่คนไปเรียนเสงาน
อาจอยู่สวนสุนันทา ให้ว่าถึง
คุณราตรีคุณผาปณีนะคะ
คุณเป็นคนดีมาก
รับทราบนะคะถ้าใครไม่ทราบมาดูได้นะคะ
เมื่อเราเรามาสิแพ้เอง
เท่หลาย เท่หลายโพดเร็ว
โอ้ยกูกินกินหลายคนได้หลายเอาหน่อยเดียวก็ได้
ใหญ่เหรอคนนี้ โอเคแล้วก็กินหลายเลย
ใช่เขาอยู่เพิ่มเนี่ย
หมดพอดีว่ะ
โอ้ยเมียงามให้มึง
อุ้ยคุณเป็นคนน่ารักมากเลย
หายอยู่ได้ดิหายได้ จะมากู
ต่อต่อต่อ ฉันว่าเขาดีกับเขาได้เดียว เออนะเป็นเขาอยู่อส
รักนะ